สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยส่วนของตัวงาน Apple Watch นะผมตัวนี้จะเป็นซีรีส์สี่ขนาด สี่สิบสี่ มิลนะครับอ่า ก็ลูกค้านะครับผมมาในอาการ ตัว หน้าจอนะผมค้างหน้าโลโก้และดับนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมชาร์จแบตนิดนึงนะครับอ่าค้างหน้าโลโก้และดับนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ปุ่มเม็ดมะยมนะผมค้างด้วยนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขนะผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมจุดที่เสียนะครับจะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับผมอ่าก็จะมีในส่วนของตัวสายแพร สายแพร ปุ่มเม็ดมะยมตรงนี้นะครับผม นี่ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะผมก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมอันนี้จะเป็น ตัวชิป จี พี เอส นะครับผมอ่าที่เสียไปนะผมส่วนใหญ่ที่เจอนะผมที่ค้างหน้าโลโก้แล้วดับนะครับอ่าถ้าในกรณีที่เรา test แบตเตอรี่แล้วยังเป็นอาการเดิมนะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งส่วนนะผมที่ชอบเสียนะผมก็เป็นตัวชิปตัวนี้นะครับ มันจะอยู่กับจอนะผมถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับมันจะมีคราบไหม้นะครับผมนี่ตรงแพเห็นไหมฮะตรงนี้ อ่าผมก็เลยทำทำการเปลี่ยนตัวนี้ไปผมก็กลับมาใช้งานได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวเครื่องนะครับผมหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมนี่ก็ on แบตได้อะไรได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่รหัสสักครู่นะครับ อ่าแล้วก็อาการที่ ตัวปุ่มเม็ดมะยมมันหมุนเองนะผมตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขแล้วผมนี่ไม่หมุนแล้วนะครับผมอ่ากดได้เข้าได้นะครับตอนนี้ ก่อนหน้านี้ครับมันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เจอการประมาณนี้นะผมอ่าก็ส่งมาได้นะผมนี่ฮะตัวนี้จะชอบเสียนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอกันประมาณนี้นะผมที่ปุ่มเม็ดมะยมหมุนเองนะผมส่วนใหญ่แล้วก็คือน้ำมันเข้าจอนะครับผมอ่าเข้าตามซอกพวกนี้ฮะ นี่ตามซอกพวกนี้ อ่ามันซึมเข้าไปผมมันก็เลยทำให้ไปโดนตัวตรงนี้นะครับผม นี่ ไปโดนในส่วนของตรงนี้ นะครับผม มันทำให้ตัวสายแพรตัวนี้ฮะผมช็อตนะครับนี่ เนี่ยแพรมันจะเข้าไปโดนตรงนี้ช็อตอ่าแล้วก็ ตัวนี้นะผมที่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมเจอการประมาณนี้เนาะก็สามารถมาได้นะครับผมตอนนี้เรามีอยู่หกสาขาด้วยกันนะครับก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิวบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆท่านไหนที่ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะผมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะผมในช่องทางของ Facebook Fanpage นะผม Smile IT Service หรือ Line แอดของเรานะผมก็ search ได้เลยนะผม Smile IT Service นะครับอ่าก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับผมก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ